สวัสดีครับพี่น้อง RR นะครับไอ้โจกมาแล้วนะครับคนที่อู้ไทยป่นเมืองเมืองป่นไทยนะครับวันนี้จะมานำเสนอเมนูเด็ดๆนะครับที่เกี่ยวกับนี่นะครับหน่วยฟักแม้วนะครับผมฟักแม้วนี่หรือว่า ซาโยเต้นะครับหรือว่ามะระหวานนะครับแล้วแต่พี่ๆน้องๆจะฮ้องนะครับวันนี้เราจะเอาฟักแม้วมาทำเมนูเพราะว่าเมนูแบบ international ของคนไทยก็คือแกงเขียวหวานนะครับเราก็มาเริ่มทำแกงเขียวหวานกันได้เลยดีกว่านะครับ วันนี้นะครับ ใช้หม้อขางนะครับหม้อขางที่ทำจากดินเผานะครับผม นี่ บ่ฮู้ต้นสายปลายเหตุว่า หม้อใบนี้มาจากที่ไหนนะครับแต่หาซื้อได้นะครับตามร้านขายเครื่องจักสานนะครับทั่วไปในอำเภอสารปีเจียงใหม่ไทยแลนด์อ่ะเราก็มาอู้ถึงส่วนประกอบกันก่อนดีกว่าเนาะระหว่างที่เรารอหม้อขางเฮาฮ้อนนะครับแน่นอนเลยนะครับแกงเขียวหวานวันนี้เป็นแกงเขียวหวานหมูนะครับวันนี้ใช้หมูครึ่งกิโลแน่ ต่อไปก็ พริกแกงเขียวหวานนะครับผม ใช้ประมาณ160 กรัมมะเขือ มะละหวานนะครับหรือว่าหน่วยฟักแม้วมะแขวงใบโหระพากะทินะครับใช้ครึ่งลิตรนะครับน้ำตาลทรายวันนี้เลือกน้ำตาลทรายแดงซีอิ๊วขาวนะครับปรุงรสให้มันเค็มแต่แบบไม่คาวน้ำสะอาดนะครับผมนี่ตอนนี้หม้อเราก็ เริ่มที่จะ ฮ้อนเนาะ ระหว่างที่หม้อฮ้อนเราก็ต้อง นี่นะครับเขย่ากะทิก่อนนะครับผมกะทิสำเร็จรูปนะครับผมเราต้องเขย่าก่อนเพื่อให้การตกตะกอนของตัวไขมันกะทิกับ ส่วนผสมของมัน เข้ากันนะครับ อันดับแรกนะครับ ใส่กะทิเข้าไปเล็กน้อย
เปิ้นบ่แยกหัวแยกหางกะ
ไปแยกครับนี้มันมีเป็นกะทิสำเร็จไง ใส่กะทิเข้าไปเล็กน้อยนะครับ คนให้ออกแตกมันน้อยๆนะครับมาถึงขั้นเยอะนะครับ กะทิหมอกเดือดนะครับผม ใส่ พริกมันเข้าไปนะครับพริกแกงเขียวหวานนะครับ160 กรัม นะครับคนนะครับ ผัด นะครับผมให้มันหอมกรุ่นเลยนะครับ จากนั้นใส่หมูซอยครึ่งกิโลเข้าไปนะครับ คั่วเลยนะครับ ขั้นตอนนี้เราผัดให้จนหมูสุกเลยนะครับ ไม่ต้องสุกนักนะครับสุกหมอกปอนุ่มนิ่มนี่
มกยาว
เงาเงาอ่ะพี่แอนว่าเงาเงาหมอ ได้
โอ้ยจ้ะ
เงาแล้ว
สะดุ้ง
<laughs> ดิ้นกันโทษอันนาฬิกาหลุดเลยเอามันเงาแล้วนะครับนี่ เราก็เอากะทิที่เรา เขย่าตะเกียเทไปตะเกียใส่เพิ่มเติมเข้าไปนะครับ ใส่ธรรมดา no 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 เราต้องแบบ
เออชัด คนชัด
ถามแรกว่าอย่างต้อง
เออนี่อัน
ยงยาว ฮะ
อย่างอัน
ก็แค่อยากจะคือถามมาได้ก็บอกว่าอย่างเงี้ยไปอัน
อย่างเป็นสัน เป็นจังสัน
มันเป็นจังสั้นครับนี่โอ้สีสันแบบโอ้โหจะว่า พาสเทลกับใจมันว่าสีสันแบบเขียวอ่ะ เขียวนี่ต้องห่อได้นี่
อันนี้ละพาสเทลเธอ
เอาพาสเทลนึกว่าสีฟ้า
เอาทุกอย่างมันพาสเทลหมดมันอ่อนๆ
อ๋ออ่อนๆ
เขียวพาสเทลอย่างนี้
เขียวต้องพาสเทลฟ้าพาสเทลถ้าอ่อนๆ
อืม
สมองพาสเทล โย
อ่อนๆอ๋อ
อ่อนๆสมองไอ้โจ๊ก
อ๋อให้โจ้เป็นอยู่มันเดียวนี่มันก็สมองพาสเทล
เป็นครับเป็นโรคสมองพาสเทลครับ แล้วเขาก็เติมน้ำเข้าไปนะครับตามปริมาณที่เขาต้องการนะครับ นี่พอแล้วเขาต้องการ ต้องการแกงเขียวหวานที่มีความคลุกคลิกน้อยๆนะครับผมคืออยู่ในโซนคลุกคลิก แล้วก็ไปโซนที่มันมีน้ำหน่อยนะครับมีน้ำนักก็บดีนะครับเหมือนอายับว่ามันต้องพอดีพอดีนะครับเขาต้องการลักษณะแบบ ใส่ฟักแมวนะครับลืมบอกไปว่าเขาใจ2ลูกแล้วเขาก็หั่นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ ตามด้วย มะเขือน้ำปิงนะครับเพราะมันลูกเล็กกว่าเจ้าพระยานะครับมันก็เลยเป็นได้แค่มะเขือน้ำปิง ใส่มะแขว้งเข้าไปนะครับ มีความมั่นใจว่าเราจะต้องใส่ ซีอิ๊วขาวนะครับ ประมาณ1ช้อนโต๊ะ นี่
น่าจะดี
ครับ อันนี้อย่างพี่แอนพออย่าง
แกงเขียวหวาน
แกงเขียวหวานอันนี้แกงสีเขียวหวานมียัง
อย่าง
มามีนะครับเราก็ต้องเติมหวานเข้าไปเล็กน้อยนะครับผมเป็นคนที่คุณหมอบอกว่าห้ามกินหวานนักนะครับผมก็จะใส่น้ำตาลประมาณ ครึ่งช้อนโต๊ะเอ้ยครึ่งช้อนโต๊ะครึ่งช้อนชานิดๆนะครับเลยขึ้นมาหน่อยนะครับ ใส่เข้าไป แล้วก็คนนะครับ ดูซิดูซิ ชิมก่อนนะครับ น้ำอร่อยมากเลยนะครับผมรสชาติ เปรี้ยวหวานมันเค็มบะหมี่นะครับมีแต่ความมันหวานแล้วก็เผ็ดนะครับผมแน่รสชาติจัดจ้านแบบนี้นะครับแสดงว่าใกล้สุกเต็มที่แล้วนะครับผมจากนั้นเราก็เอาใบโหระพานะครับ อ่อยลงไปนะครับ
ใส่กลมก้อได้ก่อน
กลมก้อต้องเป็นกลมก้อดำนะครับกลมก้อขาวไปได้แน่
อืม
โหระพากับกลมก้อดำก็คืออันเดียวกัน
แล้วกะเพราดู
กะเพราก็คือกะเพรานะครับ
อืม หอมขึ้นมาเลย
เรียบร้อยแล้วนะครับผมกลิ่นหอมแบบนี้นะครับ ปิดแก๊สครับผม เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับเมนู แกงเขียวหวานหมูใส่ฟักแม้วนะครับผมนี่โอ้โหอันนี้ขนาดปิดแก๊สยังเดือดเลยนะครับอันนี้คือข้อดีของ
อื้อฮือ
หม้อดินนะครับผมอย่างใดแล้วเพื่อนๆที่เห็นคลิปนี้แล้วนะครับสามารถจะทำเรียนแบบได้เลยนะครับขาดฟักแม้วมาเป็นหยังเกาะแกงธรรมดาได้นะครับผมถ้าชอบถ้าถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับผมแต่ถ้าใครอยากจะกินรสชาติที่มันเข้มข้นกว่านี้นะครับมีรสชาติเค็มเผ็ดนะครับขอแนะนำเลยนะครับผมนี่ น้ำพริกนะครับผมเพราะว่าพริกน้ำป่าสูตรพิเศษของพี่แอนนะครับผมอยากรู้ว่าทำอย่างไรนะครับกดเข้าไปชมได้ที่ช่อง แอนกับโจ๊กนะครับผมแล้วถ้าจะรู้ว่านี่พริกน้ำปลาแบบนี้ทำจะได้นะครับผมรับรองว่าอร่อยแน่นอนครับผมตอนนี้ผมนะครับไอ้โจ๊กพี่แอนขอตัวไปกินข้าวลำๆจานนี้ก่อนนะครับผมอย่างใดแล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ